เงิน 105,876 บาทนะครับ ขออนุโมทนาสาธุพร้อมๆกันนะครับ
สาธุ
105,876 บาทนะครับ บัตรที่นี่ 6กับบ่มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะส่วนมากสิมาแต่9กับ4นี่ละมองสิเอา หาเงินเด้อพ่อครูเอ้ยขออนุญาตบาทคำหลายๆนะครับ จังใดก็น่านที่ปีหน ขออนุญาตหาเงินจักเล็กจักน้อยนะครับ คุณพ่อเคารพศรีปทุมมาแล้วนะครับ ถือบาทยาง ครับมาแล้วนะครับ คุณพ่อฤทธิ์แสงจันดาวนะครับ200 บาท คุณฉลวยนี่อ่านนามสกุลผีนี่เป็นเรื่องเงิน500อาจจะได้ขึ้น แต่ว่าผมบ่ผิดครับฉลวยแนนอุดรนะครับ500 บาท ต่อมาก็คือท่านว่าที่นะครับธงชัย วัสดุนะครับ ผู้สมัครหมายเลขที่10กว่านี่ล่ะบ่รู้ว่า14หรือ10ใด นะครับ500 บาทคือกัน ผมเบาได้เด้ครับ <laughs> ผมบ่ได้ลงนะครับ แล้วก็ต่อมากะคุณอุทัยศรีประสงค์พอครอบครัวนะครับ100 บาท อันนี้ก็ลูกหลานพ่อสายย่านหนองพักดีนะครับ อันนี้คุณ พ่อ อ๋อเพิ่นบ่ให้นี่ว่าซั่นคุณแม่นะครับ จากทั้งบ้านสางเซียนบ่ครับคุณแม่ ผ่านไปผ่านมากกับแวะเด้อครับนนสังบ่ไก่กันดอก ครับเอามาเด้อครับ คุณปัญญาอื่นถือขันบักใหญ่ครับเอามันเต็มนะครับ คุณแม่ยนโอ้คุณนายยนคุณเอี่ยยนนะครับ จากรถ100 บาท คุณแม่หลานะครับ คุณแม่ว่าที่นายกถ้าเอาบัตรแขนๆนะครับลูกให้มาละ100,000จักสิใส่จักบาท500บ่เป็นอย่างครับใส่5ใส่10ก็ดีเบิดนะครับ ครับแต่กับบุญหลายสายยาวนะครับ ที่มีโอกาสได้ทำบุญร่วมกันนะครับเพราะว่าจะเป็นผู้ที่บ่สามารถเอ่ยชื่อเอ่ยนามถึงใดนะครับก็ขอกราบประทานอภัยหลายๆนะครับ ขอเวลาหาเงินขายยาจังน้อยนะครับ หลังจากนี้ไป ป๊าดอีแม่เงินผู้เฒ่า แม็กยังบ่ทันเอาออกอยู่ <laughs> บ่หาเงินผู้อื่นแค่แม่แต่บ่เป็นซาแต่หาเงินจะขอละแม่ คุณนายใบเพิ่นกับ เย้ยโอ้เนาะกูเสียวขึ้นจะนอกเงินจันเงินกูคุณนาย <laughs> ครับนี่กะคุณพ่ออุทัยแล้วก็ลูกหลานของเพิ่นมันก็ได้ออกมาตุ่มมาโฮมกันเนาะครับ มาออกไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของ คุณแม่ชวีชามลิ นะครับคนเลี้ยงงัวนมงัวฟาร์มอยู่ทางหลังวัดของเฮานะครับ มันก็มา100 บาท แล้วก็คุณแม่ทั้งหมู่หานะครับหลายผู้หลายคนนำกันนะครับ มาตุ่มมาโฮมกัน เพื่อให้เป็นเงินก้อนนะครับที่จะไปทนุบำรุงศาสนา ครับมีหา ก็ได้มีหลายก็ได้นะครับเฮาบ่ได้จำเป็นว่าต้องตอนนั้นตอนนี้นะครับยกมือใส่หัวในเมื่อคุณพ่ออึงยางผ่านไปนะครับก็เป็นอนุโมทนาสาธุเป็นผลบุญผลกุศลมากมายมหาศาลนะครับบ่จำเป็นต้องใส่เงินใส่ทอง บ่จำเป็นต้องใส่หาใส่สิบนะครับเพียงแต่ว่าเฮามีความประสงค์มีจิตอันเป็นกุศลนะครับที่จะทำมาถวายทานให้กับองค์ สมเด็จสัมมาพุทธเจ้าหรือว่าทางวัดว่าอารามนะครับเพื่อไปปฏิสังขรณ์นะครับวัดว่าอารามของเฮาให้เจริญรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมต่อไปนะครับ แล้วก็ เพื่อให้อยู่กับ ครอบครัวอยู่ให้กับ ศาสนาพุทธสืบต่อไปนะครับตอนนี้พ่อเอื้องกะได้มาแล้วนะครับเป็นจำนวนคร่าวๆแต่บ่ทันได้ หูยอดนะครับอ้าวพ่อพง มาอีกแล้วนะครับพยาบาลหมู่10หมู่17หมู่16ว่าสั่น <laughs> ว่าที่พยาบาลของเรา เอามานับซอยกันนะครับเด้อ มันทะลุนอยู่เด้บางที่ก็ใจจดใจจ่ออยู่ ลอยแลกล้านไผสิบ่เอาเนาะ ผู้ใดอยากให้ประชาสัมพันธ์ให้เด้อครับเด้อท่านว่าที่บ่ว่าจะเป็นตั้งแต่เบอร์1ฮอดเบอร์16เนาะครับ ก็คือมาได้นะครับเขียนกระดาษปีน้อยมาได้นะครับบ่เป็นหยังเพราะว่าผมบ่ผิดนะครับพรบเลือกตั้ง จากให้มาประชาสัมพันธ์ให้ฝากพี่ฝากน้องก็แล้วแต่นะครับเด้อผมสิเว้าให้เบิดทุกคนครับผมบ่ได้เพียงแต่ว่าอาจจะรู้ คุณแม่ถาวร พลเยี่ยมแม่นบ่ครับ อ๋อคุณแม่ถาวรพลเยี่ยมนะครับพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ420 บาทนะครับ มีบ่ครับทั้งข้างล่างผู้ใดว่า420 บาทเนี่ยมันบ่จบดอกว่าสั้น มันต้องมีการขี่บาทกันว่าสั้น มาแล้วนะครับ จากว่าที่ของคุณแม่มนุษย์เสือศรีนะครับ ผมไม่ได้ว่าว่าที่อย่างนี้อาจจะเป็นว่าที่สทก็ได้ว่าที่นายกก็ได้ <laughs> มาเด้อครับเด้อได้เด้อผู้ใดอยากจะฝากพี่ฝากน้องนะครับโสขีไล่กะหนึ่งในจำนวนนั้นอาจจะมีซื้อมีสิทธิ์นะครับในการส่งเสริมซอยเหลือนะครับให้ ถึง ฟังฝันจุดหมายปลายทางผู้ที่อยากจะเป็นนะครับบ่เป็นหยังผมเว้าให้ได้ครับแล้วก็บ่ผิดกฎหมายครับแต่ถ้าท่านมาเว้าเองเนี่ย มันผิดครับ อีแม่มาจากไสนอครับบ้านสางเซียนบ่แม่ โอ้คุณแม่บ้านสางเซียนแต่มีเวลาแวะไปในเด้อครับบ้านโนนสางนะครับเด้อแต่ว่าผมบ่ได้อยู่ตอนนี้ <laughs> ผสมหลายหลายแม่ปลาแหงก็หลายหลายบ่แม่ผมเฮ็ดนะครับแม่บ้านเฮ็ด พระครูคือสิบ่ฮ้อนดอกเนาะมื้อนี้เนาะ แม่นฮ้อนบ่ได้ก็ทนได้แม่นบ่ <laughs> เพิ่นว่าประหยัดไฟว่าซั่น บ่แม่นว่านี่เด้อครับ พระครูเพิ่นว่าเงินน่ะสิพอให้ค่าดินบ่น้อว่าซั่นครับ คุณแม่มาแต่ไสน้อครับ คุณพี่ครับ อันชื่อหยังครับ กิตติยา บูชาพรหม อ๋อ กิตติยา ลิทาพรหมนะครับ 500 บาทว่าซั่นครับ เพิ่นมาต่อยอดว่าซั่น เพิ่นขึ้นมาบ่ทัน มาจากไสอีกน้อครับ อ๋อ หมู่ 5 ครับ นี่แม่ครับ อ๋อ ลูกหลานตลาดสดแม่แดงว่าซั่นครับ ตัวน้อยๆ นะครับ มีใจใส่ศรัทธามาบริจาคทานต่อยอดนำกัน 100 บาทนะครับเด้อ อ้าว ท่านว่าที่นายกจกกระเป๋าอีกแล้ว โอ้ติ เอิ้นปานใดก็บ่ใจ ฮึบใจจักหน่อยเนาะ แพงคักเนาะ ถ้าเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเอาโลดมื้อนั่นล่ะ ผมสิมาตั้งแต่บ่าย 2 พุ้นละมื้อ มาตัวมาถ่านั่งอยู่หน้าบ้านไผมันล่ะ ไม่เงินบ่มาไปหน้าดีกว่าล่ะ เพิ่นว่าโบราณเว้าเนาะ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงบ่ดีนะครับ เบิกที่หมู่บ้านหมู่ 13 นะครับ ท่านกำนันเพิ่นติดป้ายประชาสัมพันธ์ไว้หน้าศาลากลางบ้านเลยครับ หมู่บ้านปลอดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงว่าซั่นครับ แต่ว่ามันแม่นอยู่บ่ว่าซั่น ท่านกำนันเข้าทางหลังบ้านก็ได้แล้วว่ามีวงเล็บอยู่ ครับ กะเมื่อกี้เนาะครับ การต่อยอดเนาะครับ กะเป็นเงินทั้งหมด 7,988 บาทนะครับ มาร่วมกับยอดข้างบน ยอดสุทธิข้างต้นนะครับ 105876 บวกด้วย 7988 คือบ่มักเลข 6 เนาะ